ใหม่นะคะ อ๋อผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะ เน้นแล้วมาไปแต่ว่าแบบว่า ก็จะเห็น เขาเรียกเมืองมันน่ารักอาทิตย์ที่แล้วเยอรมันอาทิตย์นี้จีนโลกร้อนนักเรียนมันเป็นภาวะโลกร้อนจริง
ครั้งใหญ่นี้นะครับไม่ต่ำกว่า1,200,000 คนหลักๆอยู่ที่เมืองเจิ้งโจวนะครับล่าสุดทำให้ทางการจีนต้องตัดสินใจระเบิดเขื่อนที่เมืองลั่วหยางนะครับเพื่อเป็นการเบี่ยงเส้นทางน้ำและลดผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างหนักในตอนนี้
เป็นการตัดสินใจของทางการจีน
โลกร้อนบ่ญ้อนนั่นนะครูครับ ญ้อนหมีขั้วโลกครับ
ทำไม
เอ้าหมีขั้วโลกเด้โลกมันก็เลยร้อน
เมืองลั่วหยางเขื่อนนี้เนี่ยอยู่ทางตะวันตกของมณฑลเหอหนานค่ะที่ต้องระเบิดเขื่อนเพราะว่าต้องระบายมวลน้ำมหาศาลเลยนะคะแล้วก็ต้องการจะเปลี่ยนเส้นทางของน้ำท่วมให้ไหลไปยังเส้นทางอื่นไม่ให้ทะลักเข้าท่วมซ้ำเติมที่เมืองเจิ้งโจวอีกเพราะว่าตอนนี้ที่เมืองนี้
ตึก ก็เยอะมาก
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ที่สูงกว่าเมตรครึ่งค่ะหลังจากที่เกิดฝนพันปีตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ต่อเนื่องกันหลายวัน
ฝนพันปี
มีประชาชนกว่า1,200,000 คนเดือดร้อนประชาชนอีกกว่า 200,000 คนค่ะต้องอพยพออกจากพื้นที่ส่วนยอดของผู้เสียชีวิตล่าสุดเนี่ยเพิ่มเป็นอย่างน้อย33 คนแล้วในจำนวนนี้รวมถึงผู้เสียชีวิต 12 คนที่เรานำเสนอกันไปนะคะจมน้ำหลังจากที่น้ำทะลักท่วมรถไฟใต้ดินที่เมืองเจิ้งโจวด้วยแล้วก็ยังมีรายงานผู้สูญหายอีก 8 คนด้วยค่ะน้ำท่วมใหญ่ที่เมืองเจิ้งโจวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในรถไฟใต้ดินรวมถึงสถานีรถไฟใต้ดินด้วยนะคะอย่างที่เห็นเลยมีประชาชนติดอยู่ในระบบรถไฟใต้ดินซึ่งน้ำเนี่ยทะลักเข้าไปท่วมในโบกี้รถไฟสูงถึงบริเวณระดับหน้าอกเลยทีเดียวแล้วก็ยังทะลักท่วมตามอพาร์ตเมนต์สำนักงานโรงเรียนต่างๆทั่วเมืองเจิ้งโจวด้วยส่วนทางหลวงก็ถูกปิดทั้งหมด 26 สายถนนที่มณฑลเหอหนานก็ถูกปิดไปถึง 30 สายด้วยกันค่ะ
ขณะที่ทางการจีนนะครับต้องระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเกือบ 8,000 คนลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุที่มณฑลเหอหนานกระจายกันไปไม่น้อยกว่า 30 จุดขณะเดียวกันต้องยกระดับมาตรการฉุกเฉินเพื่อควบคุมสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้หลังจากที่เมืองเจิ้งโจวนะครับมีรายงานฝนตกต่อเนื่องมาอย่างน้อย3 วันและก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตกขณะเดียวกันทางสำนักอุตุนิยมวิทยาของเมืองยังเตือนด้วยนะครับว่าน่าจะมีฝนตกต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อย3 วันนอกจากนั้นตามเขื่อนและอ่างเก็บน้ำหลายแห่งระดับตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่เป็นอันตรายแล้วนะครับนอกจากนั้นสถานการณ์ในภาพรวมยังส่งผลต่อด้านเศรษฐกิจอีกด้วยเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 1,220 ล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยประมาณ 6,200 ล้านบาท ไปดูภาพนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งกำลังช่วยผู้หญิงกับลูกนะครับที่ถูกกระแสน้ำพัดตกลงไปในหลุมโคลนลึกครับที่เห็นจมอยู่ในหลุมนั่นคือผู้หญิงกับเด็กผู้ชายคนนี้พยายามจะใช้ร่มช่วยดึงทั้งหมดขึ้นมาได้นะครับท้ายที่สุดแล้วโชคดีครับปลอดภัยครบทุกคนครับ
พาคุณผู้ชมไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่มีผู้บันทึกเอาไว้ได้เป็นพายุทอร์นาโดพัดถล่มหมู่บ้านที่เมืองเป่าติ้งมณฑลเหอเป่ยทางเหนือของประเทศจีนค่ะความแรงของพายุเนี่ยทำให้บ้านเรือนเสียหายไปหลายหลังทีเดียวเสาไฟฟ้าล้มมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย2 คนผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่านะคะว่าพายุทอร์นาโดลูกนี้เนี่ยพัดด้วยความแรงนานเกือบ30 นาทีส่วนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็ส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปที่เมืองนี้แล้วค่ะเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม
เนาะเพราะฉะนั้นเราตอนนี้เรายังไม่ประสบภัยอะไรเราก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะนักเรียน ถ้าน้ำโขงมาเดี๋ยวคุณครูไม่รู้ว่าน้ำที่เขาปล่อยมาจากมณฑลเหอเป่ยมันจะโดดไหลลงน้ำโขงไหมหรือว่ามันจะไหลเข้าพื้นที่ราบแล้วมันก็จะแห้งไปอะไรอย่างนี้ อาจจะไหลมาทางเราก็ได้นะคะ ไหนหาซิมณฑลเหอเป่ย
บ่ย้านดอกครับ ผมอยู่สูง
เพราะว่าจะไปอาศัยอยู่บ้านเจ้านั่นแหละนี่มณฑลหูเป่ยอยู่นี่ อ๋อน้ำมันเยอะนักเรียนภูเขามันก็เยอะมันก็ต้องท่วมเป็นธรรมดาแหละ แถวนี้ มาไม่ถึงหรอกของเราส่วนใหญ่จะเป็นแถวนี้นะคะน้ำที่เราจะไหลมาภูฐานมา ตรงนี้เนาะ โอเค something like that ต่อค่ะ ไว้อะไรนะคะคนเสียชีวิตเยอะทั้งโควิดทั้งอะไรต่างๆอ่ะ x คูณ x ก็เป็น x กำลัง2 x คูณ6ก็เป็น 6x นะคะ ต่อไป5คูณ x ก็เป็น 5x 5 6 6 5 30เพราะฉะนั้นเราก็รวมข้างบนนะคะตัวแปรที่รวมได้ก็คือ 6x กับ 5x รวมกัน เท่ากับ x กำลัง2คูณมาเขียนข้างล่างนะขออภัย บวก 11x บวก 30คำตอบของเรา จบ 1 9ข้อแล้ว ต่อไปข้อที่ 10ทันไหมคะ นักเรียนเห็นเปล่าอ่ะหรือว่านักเรียนไม่เห็น ใช่แน่เลยเห็นไหมเห็นอยู่เนาะ
ค่ะ
อ๋อตกใจหมดนึกว่าไม่เห็น
เห็นเมียกูกันนึง
อธิบายจบข้อหนึ่งนักเรียนไม่เห็นงงเลยนะ ก็มีนักเรียนทยอยส่งงานมานะคะม.3 ครูได้ให้งานอะไรไหม อ๋ออะไรนะ อันนั้นใช่ไหมหน้าที่พลเมืองเนาะใช่ไหม10 ข้อก็มีนุ่นนะที่คุณครูเห็นส่งมาคนเดียวอ่ะใช่ปะ คนอื่นส่งมาหรือยัง
ครูแพทหน้าที่ครูเฮ็ดใส่
ใส่อะไรก็ได้ใส่กระดาษที่หนูมี
มีหม้องเฮ็ดใส่เขียนใส่หน้าผากก็ได้
เออถ่ายรูปมาส่ง
ครูรับอยู่ว่างานเดียว
แพท
บอกไม่ไป
บอก
อะไรนะ
รับไหมงานที่หนูส่งบอกให้หนูทำใหม่ก็ได้นะ
หมายถึงว่ารับอะไร
งานที่ส่งเมื่อวาน
งานที่ส่งเมื่อวาน
มันดูเรียบง่ายแล้วก็เอาแต่หัวข้อ
เอออะไรเรียบง่ายน่ะดีแล้วครูจะทยอยเช็คอยู่ ครูตอนนี้ครูเช็คไม่หวาดไม่ไหวเลย นักเรียนส่งมาแบบ คนที่ส่งก็ส่งนะคะ คนที่ไม่ส่งก็ยังไม่ส่งอยู่อย่างนั้นแหละ เออ นักเรียนมันก็ปกตินะเนาะ อ่ะ เฮ็ดไปเฮา ต่อไปอันนี้นักเรียน15อันนี้12 12แล้วก็เลขอะไรแล้วก็15จำได้ไหมเลขชุดนี้อ่ะ15มันเกิดจาก5คูณอะไรคะ5คูณ3 12เกิดจาก4คูณ3จริงไหม จำเลขชุดนี้ได้ไหม มีเลข4มีเลข5อีกเลขหนึ่งต้องเป็นเลขอะไรคะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัส เลขอะไรอีกเลขหนึ่ง นักเรียนจำเลขชุด3 4 5ได้ไหม ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมันจะมีด้านหนึ่งยาว3ด้านหนึ่งยาว4อีกด้านหนึ่งยาว5นะคะเพราะฉะนั้นด้านนี้ยาว3และพวกนี้มันคูณด้วย3หมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องคูณด้วย3ด้วย3 3เป็นเท่าไหร่คะ3 3เป็น9เพราะฉะนั้นแล้วด้านที่ x ตรงนี้ก็ยาว9นะคะ x เท่ากับ9นั่นเอง จบ หรือจะใช้สูตรก็ได้ ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่บอกว่าด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองรวมกันก็จะเป็น12กำลังสองบวกกับ x กำลังสองได้ประกอบมุมฉากกำลังสองรวมกันเท่ากับ15กำลังสองแล้วเราก็หากำลังสองแก้สมการตัวนี้นะคะก็จะได้คำตอบเป็น9เช่นกัน ต่อไป บันไดยาว4เมตรพาดอยู่ผนังตึกเมื่อช่างทาสีขึ้นไปได้2ใน3ของบันไดแล้วทำแปรงทาสี ตกจุดที่แปรงตกห่างจากผนังตึก60เซนจงวาดภาพแสดงสถานการณ์ดังกล่าว อันนี้ให้วาดภาพเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรนะคะ เราก็วาดภาพ ปีนบันไดขึ้นไป
ให้คนงานซื้อขึ้นมาให้ใหม่ครับ
ให้ซื้อใหม่เลยใช่ไหม ตกแล้วไม่เอา4เมตรขึ้นไป 2ใน3ของบันไดนักเรียนว่าประมาณต้องแบ่งบันไดออกเป็น3ส่วนใช่ไหมคะ
ครับ แม่น
แบ่งบันไดเป็น3ส่วนเอาแบ่งด้วยตาเปล่าไป2 3ส่วนเท่าๆกันขึ้นไปได้2ส่วน3แล้วแสดงว่าคนน่ะช่างทาสีเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณตรงนี้แหละ2ส่วน2ใน3แล้วก็ทำแปรงทาสีตกลงมานักเรียนแฟบ บันไดยาว4เมตรนะตกลงมาแฟบมาตรงนี้ซึ่งตกห่างจากตึกอยู่60แสดงว่าตรงนี้ระยะห่างตรงนี้นี่ค่ะ จากบันไดจากแปลงอยู่ห่างจากตึกอยู่40 60เซนนะคะ ยุงเยอะมากนะคะ ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยนักเรียนทุกคนนะคะ โดยเฉพาะเป็นห่วงตัวเองนะคะ จะเป็นไข้เลือดออกตายก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จับมาทอดกินโลดนะ
<laughs>
ตอบเท่าใดก็แซด
อับ แล้ว
อันนี้เขาให้วาดรูปเฉยๆค่ะ จงวาดรูปภาพแสดงสถานการณ์ดังกล่าว นะต่อไปข้อ 12 พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความสูงเท่าไหร่คะ
ข้อ11ต่อไปยังไงคะ
ข้อ 11 วาดรูปเขาบอกว่าจงวาดภาพสถานการณ์ดังกล่าว วาดรูปเฉยๆจบแล้วเนี่ย เทเรียบร้อยไหม มางั้นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความสูง 12 และฐานยาวด้านละ 8 จะมีปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตรพีระมิด ว่ายังไงเอ่ย หนูไปดูสูตร ในสมุดหนูนี่แหละ ในหนังสือหนูเนี่ย หน้าที่ 2 สูตรว่าอะไร พีระมิดว่าไงคะ ปริมาตรพีระมิดก็คือ1/3คูณ ทำอะไร
คุณแฟนไปไหนอ่ะ เรื่องกูมันค้างอ่ะ ก็ไม่สู้
ของข่อยกับครูแฟตบ่อยู่เด้อล่ะ
อ๋อโอเค
ขอไฟค่ะมา1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงมา1/3คูณพื้นที่ฐานพื้นที่ฐานเท่าไหร่ มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส8 8เท่าไหร่คะ64เนาะ สูง12นะคะ ตัดทอน3 1 3 3 4 12ก็จะเป็น64คูณ4 4 4 16 6 4 24 25นะคะ เป็น256ต่อไปข้อ13จงหามุม x นักเรียน อันนี้75แย้งกับตรงนี้ ตรงนี้ก็75ด้วย แล้ว x รวมกับ75มันจะเป็นมุมตรงนะคะ ซึ่งมันเรียกว่าเป็นมุมประชิดกันเนี่ย x กับ75เป็นมุมประชิดที่ประกอบกันเป็นมุมตรง มุมตรง180เพราะฉะนั้น x รวมกับ75เป็น180 x จะเป็นอะไร x ก็จะเป็น105องศานะคะ ต่อไปผลบวกของจำนวนเต็ม2จำนวนที่เรียงติดกัน เป็น421จำนวนเต็ม2จำนวนที่เรียงติดกันนักเรียนแสดงว่าเอา421มาหารครึ่งเลยหารครึ่งได้เท่าไหร่คะ421ถ้ามันเป็นเลขคี่หารครึ่งไม่ได้ก็เอา420หารครึ่งหาร2เท่ากับ2 2เป็น4 2 1เป็น2 0แสดงว่าตัวหนึ่งเนี่ยเป็น210ส่วนตัวที่เราลบทิ้งออกไปก่อนหน้านี้ที่ลบไปแล้วเหลือ420เอาตัวหนึ่งก็จะเป็น221นะคะอีกตัวหนึ่ง211นะคะ รวมกัน เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น210กับ211นะคะ ต่อไป ข้อ5ข้อ15กำลังสองของจำนวน1น้อยกว่า8เท่าของจำนวนนั้นอยู่15กำลังสองของจำนวน1ก็ x กำลังสองนะคะกำลังสองของจำนวน1น้อยกว่า8เท่าแสดงว่ามันมี8เท่ามาลบ8เท่าของจำนวนนั้น8เท่าของจำนวนนั้น อยู่15กำลังสองของจำนวน1มันน้อยกว่า8เท่าของจำนวนนั้นนะคะจำนวนนั้นก็คือ x นี่แหละอยู่15แสดงว่าเท่ากับ15นะคะจงแก้สมการและแสดง ปัญหานี้นะคะ จัดรูปค่ะ จัดรูปเพราะอันนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องจัดรูปนักเรียน คุณครูจะทำให้ x เนี่ยข้างหน้า x ไม่มีลบนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะแก้สมการโดยการที่ให้หน้า x ไม่ติดลบ คุณครูจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ย้ายไปให้ฝั่งซ้ายเหลือ0เลยนะ จากลบ x กำลังสองก็จะมาเป็นบวก x กำลังสองนะคะ บวกข้างหน้า แล้วก็จาก 8x มันลบมันบวกอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็จะย้ายมาลบ 8x นะคะ บวก 15 จะได้แก้แล้วค่ะ แยกตัวประกอบ อะไรคูณกันได้ 15 บวกกันได้ลบ 8 อะไรคูณกันได้ 15 บวกกันได้ลบ 8นักเรียนรู้ว่า 5 กับ 3 คูณกันได้ 15 จริงไหม และทำมาก็บวกกันได้ 8 แต่ว่าเครื่องหมายตรงนี้เป็นลบแสดงว่าทั้งสองตัวนี้ต้องเป็นลบค่ะ ลบ 3 กับลบ 5 เพราะลบลบเป็นบวกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น x ก็จะเป็นเท่านี้ แล้วคำตอบที่ได้ก็คือ x จะเป็น 3 กับ 5 นะคะ แต่เราต้องมาตรวจสอบว่าถ้า x เป็น 3 จะแทนค่าและทำให้สมการเป็นจริงไหม กับ x เป็น 5 ตัวไหนจะทำให้สมการเป็นจริงนะคะ แทนค่าแทนค่าด้วย 3 ค่ะ เป็น 3 24 3กำลัง2คือ 9 ลบกันได้ 15 จริงไหม24ลบ9ได้ 15 จริงนะคะ ถ้าแทนค่าด้วย 5 8 5 40 5 5 25 40ลบ25 ก็เป็น 15 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบ 2 คำตอบนี้ก็ถูกต้องนะคะ x เท่ากับ 3 กับ 5 นะคะจำนวนนั้นก็คือ 3 กับ 5 เป็นไปได้ 2 คำตอบนะคะ โอเคให้เวลาไปพัก ให้เวลาไปพัก 3 นาที หายใจเข้าหายใจออก <laughs> เนาะ